ครับ สวัสดีครับ ครับ ผมหมอประกาศิตนะครับ จาก Chevanon Clinic นะครับ หมอเป็นหมอทางด้านผู้สูงอายุนะครับ วันนี้นะครับ หมอจะมาขอเล่าเรื่องนะครับ การดูแลจัดการทรัพย์สินของผู้สูงอายุนะครับ และ การเลือกหาคนที่ตัดสินใจ ในเรื่องที่สำคัญของผู้สูงอายุท่านนั้นๆนะครับ ครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง สองคำนะครับที่จะต้องรู้จักนะครับ ก็คือ 1 ผู้พิทักษ์นะครับ 2 ผู้อนุบาลนะครับ แล้วก็ในรายละเอียดเนี่ยก็จะมี เรื่อง ผู้ไร้ความสามารถ แล้วก็ผู้เสมือนไร้ความสามารถนะครับ วันนี้เราจะมาดูนะครับว่า 4 คำเนี่ยสำคัญยังไง นะครับ หมอจะขออนุญาต เล่าเรื่องเป็นภาษาง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นภาษากฎหมายเนี่ยอาจจะเข้าใจยาก แต่ว่าเป็นเรื่องที่เกิดในชีวิตจริงนะครับ ที่หมอเจอคนไข้ แล้วก็ทางคลินิกเรานะครับ ก็ ช่วยเหลือนะครับ ในการที่จะดูแลแล้วก็ จัดการออกใบรับรองแพทย์ แล้วก็เสนอความเห็นนะครับ แล้วก็สุดท้ายเคสที่มีปัญหาเรื่องแบบ ผู้สูงอายุที่ช่วยตัวเองไม่ได้เนี่ย ก็ได้กลายเป็นผู้เสมือนไร้ความสามารถนะครับ แล้วก็มีผู้พิทักษ์นะครับ โดยศาลสั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือช่วยให้จัดการทรัพย์สินของผู้สูงอายุท่านนั้นเนี่ยดำเนินไปได้อย่าง มีความ มั่นคงปลอดภัยนะครับ ไม่ถูกหลอกลวง ไม่ถูกโกงนะครับ วันนี้นะครับ มาลองดูคำนี้นะครับ ก็คือคำว่า ผู้เสมือนไร้ความสามารถนะครับ คืออะไร นะครับให้เรานึกภาพนะครับ เป็นบุคคลคนหนึ่งนะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นผู้สูงอายุก็ได้นะครับ แต่ว่าส่วนมากเนี่ยก็จะเจอในผู้สูงอายุนะครับ ก็คือบุคคลที่ มีความสามารถในการดำเนินชีวิตประจำวันได้นะครับ แต่ว่าการตัดสินใจในเรื่องที่มีความสำคัญในเรื่องที่ เช่นการซื้อขายหลักทรัพย์ ซื้อขายทรัพย์สิน ซื้อขายบ้านที่ดินเนี่ยทำไปโดยแบบอาจจะขาดความ ไม่เข้าใจ แบบไม่มีการ ไม่มีเหตุผลรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ อาจจะถูกหลอกโดยคนอื่นคนรอบข้างได้นะครับ ผู้สูงอายุบางคนเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับก็คือเดิมก็คือช่วยเหลือตัวเองได้หมด แล้วก็จากนั้นก็คือพออายุมากขึ้นเนี่ยก็คือ มีสมองเสื่อมลงนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็คือต้องพึ่งพาคนอื่นนะครับ อันนี้นะครับ ก็เขาจะ เมื่อผู้สูงอายุมาที่คลินิกหมอเนี่ยหมอก็จะพิจารณานะครับซักประวัติตรวจร่างกาย แล้วก็ออกใบรับรองแพทย์ประเมิน ความสามารถตามความเป็นจริงนะครับ ประเมินสติปัญญานะครับ มีแบบทดสอบตามมาตรฐานนะครับ แล้วผู้สูงอายุท่านนี้ครับ ก็สามารถที่จะไปยื่นนะครับ ที่อัยการจังหวัดนะครับ หรือไม่ก็ไปปรึกษาทนายนะครับ แล้วก็ให้ศาลเนี่ยสั่ง นะครับ ให้กลายเป็นบุคคล เสมือนไร้ความสามารถนะครับ เมื่อเป็นบุคคลเสมือนไร้ความสามารถเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีผู้พิทักษ์นะครับ ก็คืออาจจะเป็นแต่งตั้งโดยศาลนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็คือศาลก็จะพิจารณาดูความเหมาะสมดูญาติต่างๆนะครับ แล้วก็ให้ผู้พิทักษ์เนี่ยเป็นผู้ที่ช่วยดูแล เฉพาะทรัพย์สินนะครับ ให้กับคนเสมือนไร้ความสามารถท่านนั้นๆนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นเรื่องที่จะต้องดูแลทรัพย์สิน ต่อไปนะครับ ให้รู้จักผู้ไร้ความสามารถนะครับ ก็คือให้นึกภาพนะครับ เป็นผู้สูงอายุนะครับ หรือว่าเป็นคนที่อาจจะเป็นเด็กก็ได้นะครับ เป็นเด็กคนที่แบบ พึ่งพาตัวเองไม่ได้เลยนะครับ แม้ว่าจะเป็นการเรื่องที่แบบว่าพื้นฐาน เช่น กินอยู่ขับถ่ายนะครับ ตักข้าวกินซื้อหาอาหารกินเนี่ยทำเองไม่ได้ อันเนี้ยเขาจะเรียกว่าผู้ไร้ความสามารถนะครับ จะต้องประเมินโดยแพทย์เช่นกันนะครับ แล้วก็ผู้ไร้ความสามารถเนี่ยก็จะต้อง ถูกศาลสั่งนะครับ ให้ ถูก บัญญัติเป็นผู้ไร้ความสามารถ และจากนั้นเนี่ยเขาก็จะแต่งตั้งผู้อนุบาลนะครับ ผู้อนุบาลเนี่ยก็คือเป็นผู้ที่ดูแลผู้ไร้ความสามารถทุกเรื่องเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องแบบกินอยู่ เรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะครับ แล้วก็เรื่องทรัพย์สินทุกๆอย่างนะครับ และอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ศาล ก็จะสั่งนะครับ ให้ ผู้ที่เป็นผู้ไร้ความสามารถเนี่ยได้รับการดูแลนะครับ ผู้ที่เป็นผู้อนุบาลเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบทั้งหมดนะครับ การที่มีบุคคล2ประเภทเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยหมอมองว่ามีความจำเป็นมากๆนะครับ เพราะว่าทรัพย์สินของ ผู้ที่ ทั้งผู้ไร้ความสามารถผู้สมัครไร้ความสามารถเนี่ย อาจจะถูกหลอกได้นะครับ โดยคนรอบข้างนะครับ ทั้งญาติเองและทั้งคนใกล้ชิดเองนะครับ และถ้าเกิด ผู้ไร้ความสามารถผู้สมัครไร้ความสามารถ สองท่านเนี่ยถูกหลอกไปเนี่ยอนาคตเขาก็คือสูญสิ้นนะครับ เขาก็ไม่สามารถช่วยตัวเองได้ เขาก็ไม่รู้จะพึ่งพาใคร เพราะว่าเขาก็คือจะถูก เอาทรัพย์สินที่ควรที่จะเป็นเงินที่ได้รับการดูแลเขาในตอนแก่เนี่ยก็คือหายไปหมดนะครับ ถ้ามีใครนะครับที่ คิดว่าญาติของเราเนี่ย มีเรื่องความจำมีปัญหานะครับ และอนาคตเนี่ยมองแล้วลูกหลานจะต้องทะเลาะกันเพื่อแย่งสมบัติ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะต้องแบบว่า ผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะโดนหลอกโดน หลอกลวงโดนขโมยทรัพย์สินโดน เอาไปโดยวิธีการที่แบบมันไม่สุจริตเนี่ย หมอแนะนำนะครับ ให้มาปรึกษานะครับ ปรึกษาทนาย ปรึกษาแพทย์นะครับ แพทย์ที่ดูแลได้ต้องเป็นแพทย์ที่ มีความสามารถในการประเมิน ทางด้านสติปัญญา ความสามารถในการประเมิน การความสามารถในการใช้ชีวิตประจำวันได้นะครับ Chevanon Clinic นะครับก็เป็นคลินิกที่ ดูแลและเป็นคลินิกเฉพาะทางทางด้านการดูแลผู้สูงอายุนะครับ เคสที่เราดูแลเนี่ยก็จะช่วยก็คลินิกเราเนี่ยก็ช่วยในการ ออกใบ กับเป็นใบความเห็นของแพทย์นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือได้ไป ทำเอกสารศาลตัดสินว่าเป็นผู้เสมือนไร้ความสามารถแล้วก็แต่งตั้งผู้พิทักษ์นะครับ เคสนี้ก็สามารถที่จะดูแลได้อย่างเรียบร้อยถ้าใครมีข้อสงสัยนะครับในการดูแลทรัพย์สินของผู้สูงอายุนะครับสามารถปรึกษาทาง Chevanon Clinic ได้นะครับ วันนี้เนี่ยหมอขออนุญาตฝากเรื่อง2คำนี้ไว้นะครับผู้พิทักษ์แล้วก็ผู้อนุบาลนะครับ แล้ว เราจะไม่เดือดร้อนนะครับผู้สูงอายุก็จะมีที่พึ่งนะครับแล้วก็จะมีอนาคตที่มั่นคงและก็ปลอดภัยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ